ทุกคนค่ะคลิปนี้สิพามาเบิ่งห้องของโมเดลเนาะค่ะก็เริ่มมีของตกแต่งห้องขึ้นมาหน่อยนึงเนาะค่ะทุกคนไปเบิ่งกันเลยจ้า เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ เบิ่งคิดเบิ่งห้องก็เป็นสีดำแล้วที่นี่พอกดวิดีโอปุ๊บแฟลชขึ้นอัตโนมัติค่ะทุกคนแสดงว่าความสว่างบ่พอบ่นี่ก็สิติดผ้าม่านแล้วค่ะทุกคนผ้าม่านก็เป็นสองอันเนาะค่ะเป็นผ้าม่านสองอันแบบนี้เปิดแวบจังซี่ค่ะทุกคนค่ะเปิดแบบนี้เนาะค่ะ เป็นผ้าม่านสองอัน ปิดแบบนี้เลยค่ะทุกคนแล้วก็จะมีกระจกมาอันนึงอันนี้ก็คือพรมเนาะค่ะเป็นพรมวงกลมแล้วที่นอนก็ประมาณนี้แต่ว่าที่นอนน่ะบ่ได้ซื้อใหม่ยังใส่อันเก่าอยู่อันนี้ก็เป็นพรมอีกอันนึงเนาะค่ะแล้วตรงนั้นตู้บ่ทันได้ซื้อมาก็คือใส่พรมวางไปก่อนเป็นพรมโทนสีดำเทา นี่พื้นที่ห้องก็สิประมาณนี้อันนี้ก็สิเป็นไฟติดรอบๆห้องค่ะทุกคนค่ะเขามักเอาไฟมาติดแบบนี้ ติดทั่วห้องเลยเด้อค่ะทุกคนนี่ ติดแบบนี้เลยไฟสามารถเปลี่ยนสีได้เด้อค่ะทุกคนเห็นบ่เห็นบ่นี่สีเหลืองสีฟ้าสีชมพู <laughs> น่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลย เดี๋ยวลองปรับเปลี่ยนสีไปอีกดูนี่อันนี้เป็นสีเขียวมีไฟกระพริบด้วยทุกคนค่ะ มันไม่ใช่ห้องนอนนะแบบว่ามันเหมาะน่าจะเป็นห้องคาราโอเกะ <laughs> เหมาะสำหรับร้องเพลงคาราโอเกะอีหยังประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะเทศกาลนี่คือแบบว่าเอาเตียงเอาอย่างขึ้นนี่เป็นคาราโอเกะได้เลยค่ะนี่อันนี้ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวสีเหลืองสีชมพูอย่างสีค่ะทุกคนค่ะนี่เป็นสีสีออกฟ้าๆบ่สีฟ้า ก็สีประมาณนี้เลยค่ะเบิ่งอันนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่นสิลองปิดไฟให้เบิ่งเด้อ ว่าปิดแล้วไฟสิสวยบ่ปิดเบิ่งดูเดียวปิดไฟห้องนี่พอปิดไฟแล้วห้องก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะ นี่แล้วไฟรอบห้องก็จะเปลี่ยนสีนะคะทุกคน อันนี้ก็สีชมพูค่ะสีส้มสีเหลือง นี่ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ แอร์กับบ้านได้ติดนะคะทุกคนค่ะเอาทีละอย่าง ผ้าม่าน สวยไหมคะทุกคนค่ะก็สิประมาณนี้เลยค่ะ น่ารักฟุ้งฟิ้งสไตล์เขานั่นล่ะ <laughs> ตุ๊กตา นี่ก็สิมีไฟกระพริบพร้อม <laughs> แล้วที่นี่แล้วที่นี่อ่าคือไฟเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เขาได้ด้วยค่ะทุกคนสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นี่ก็จะเป็นไฟแบบนี้เนาะค่ะ หลากหลายสีนี่พอเขาเปิดไฟอันนี้แล้วความสว่างก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะทุกคนนี่เปลี่ยนเป็นสีเขียว ผมก็สวยสวย ผมก็นุ่มๆผมนี่ประมาณเท่าไหร่เดียว
สองร้อย
ประมาณสองร้อยนิดๆทุกคนค่ะผมผืนนี้นะ ผืนเดียวหรือสองผืน
ผืนเดียว
ผืนเดียวนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกผืนหนึ่งเนาะค่ะ เป็นพรม อันนี้เป็นพรมวงกลม อันนี้ก็สิมีกระจกตั้งสำหรับเป็นกระจกยาวสำหรับแต่งตัวเนาะค่ะ นี่ก็สิประมาณนี้เลย เขาสิมาโทนนี้เนาะค่ะทุกคนค่ะ เป็นโทนอ่าสไตล์ล็อปสีดำ ห้องสไตล์ล็อปก็สิเน้นสีดำสีเทาค่ะทุกคน เนี่ยก็สิประมาณนี้เลยค่ะ เอามาให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะว่าเริ่มเริ่มอ่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เริ่มเอาของมาตกแต่งไปแล้วสิเป็นไดส่วนไฟนี่เขาก็ติดเองนะคะ แต่ว่าผ้าม่านเนี่ย คือเฮาให้ช่างมาติดให้เพราะว่ามันต้องเจาะผนังตรงนี้ค่ะทุกคนเฮาเจาะเองบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่แม่นมืออาชีพค่ะ เนี่ยเฮาบ่แม่นมืออาชีพ อันนี้คือรูดออกได้จังซี่ประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่ เปิดออกก็สิประมาณนี้เลยค่ะ สวยงามบ่นี่ ราคาก็มีผ้าม่าน มีมีตัวขานี่คือเขาแยกนะคะ ทุกคนแล้วก็มีมีพรมแล้วก็มีกระจก อยู่ที่ประมาณพันนิดๆค่ะ ทุกคนค่ะ ราคาพันต้นๆประมาณนี้เลย นี่ค่ะ ใส่ผ้าม่านแล้ว เวลาสาวมาก็มืดตึ๊บ มื้อนี้ก็เลยเอาคลิปตกแต่งห้องมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าในคอมเมนต์มีเยอะมากว่าอยากเห็นห้องโมเดลตกแต่งไปฮอดไสแล้วก็สิประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ประมาณนี้เลยจ้า เอาไว้พ้อกัน อี พี หน้าเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวสิเอามานำเสนอให้เบิ่งอีกว่ามีอีหยังแปลกตาไปแน่หรือว่าถ้าเอาอ่าอีหยังมาตกแต่งห้องเพิ่มแน่เดี๋ยวสิมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ ไว้พ้อกัน อี พี หน้าค่ะ